คลิปลูกสาวที่ไปเที่ยวเทือกเขาหิมาลัยเดินเล่นอยู่บนเขาจ้ะ ปี 2560 จ้ะ 5 ปีที่แล้วจ้ะ เอาคลิปมาลง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ทุกการติดตามรับชมนะคะทุกคน ก็นำคลิป เที่ยว ลูกสาวเที่ยวจ้ะ เทือกเขาหิมาลัย แล้วก็จะมีอีกนิดนึงจ้ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ